ได้ชุดใหม่นี่
หาฟ้อนดีๆไป
อ่าได้ชุดใหม่เด้มาฟ้อนนี่ได้ชุดใหม่อาเพิ่นฝากมาให้นี่อาเวียนฝากให้นี่โอ้ย
อาเวียนเด้อจะเบิ่งร้านจะได้เด้อเวียนเด้อ
ดีใจแฮงนี่เต้นให้เบิ่งพร้อมนี่
มันจ้าเก็บแบบคนจีน
เอามือนำแน่มือนำนี่
มือนั่น
โอ้มันมันบ่ถือเรื่องเรื่องมันยังใส่
เออแม่นจะเราเพศบ้านป้า
เออ
อ่ามือมามือมา
แม่แน่มึงกล้องไอ้ที่
เอ อได้ชุดใหม่แล้วนี่ได้
ว่าน้ำที่ดุโอ้ยป้าได้
เออ
มันเป็นร้าน
นี่
เออ
ดีใจแฮงได้ชุดใหม่นี่
ฟ้อนงามเว้ยเดี๋ยวฟ้อนที่ป่าฟ้อน
เอ้าชุดอีหยังนี่
โอ้ยเอวอีกแล้ว
เกาหลีเกาหลี
ชุดเกาหลีบ่นี่หวะเอ้า
เอ นั่น
นี่แหละมันเต้นนะอาเพิ่นเบิ่งได้นี่ได้นี่
เอว
ได้ได้เด้อนี่เด้อนี่
เออ
เต้นเต้นบ่ต้องอายเต้นโลด
เออลูกใครมันสิไปอายหยัง
นี่บอกขลายเมื่อโอ้ย
อืม
อืมถ้าอยู่ไทยก็ไปเต้นได้
สาวแหล่บ้านหน้าป้านนี่สิไปย่านนี่หยังบ่ได้
ซาแหละ
บ่ได้อายไผดอก
ยิ้มเลยติดุยิ้ม
ยิ้มแน่ติ
เออเนี่ยมึงดู
มากแต่แต่ได้ยังนี่ได้ยังอายเขาบ่อายนี่ไหวตักสายตักหัวจะโดดได้
เออมันเฮ็ดได้บ่อยู่ในอันนั้นในโหดแม่ไก่เออ
งามดี
แน่เออเออโอ้ยก่อนงามเลย
อายนะ
ไปเที่ยวบ่น่ะมันแม่นพาไปเที่ยวเมืองหลวงไปเหรอวะ
ไปเรียบร้อยกับเมืองหลวงพระบางนั่นแหละ
หลวงพระบางนั่นแหละที่บุญมีได้รถกรุงเทพเชียงใหม่หลวงพระบาง
เออ
หมอชิดมีเบิร์ด
อืม
เพราะว่าป้าไปเลยว่าไปเที่ยวเลยว่าเงินสามพันบาท
ชุดใหม่บัดนี้โอ้นี่ลูกไป ดีใจแฮงในชุดใหม่นี่
เฮ้ยพี่พี่แน่ไหมพี่ดู
ยิ้มนำเลยติเอาแอวมาเนี่ย
ถ้าคนหนึ่งไป
โอ้มีแอวมีหยังอีกโอ้ยเอาเอา
แอวนะเออ
นี่
เอ้ยงาม
พอนี่ติดูเออ
นี่
เสริมบ่ไล่เสริมนมไม่ใหญ่ปานหมากสมโอ
นี่โอ้จับกระโปรงน้ำอีก นี่
เอ้คนคนจีนเขาเฮ็ดจังซั่นเด้
เออมีแกงมีหยังอีกบ่ยะ
อืม
เออมีแกงกระโปรงอีกวะ
แนมแนมแนมพี่แนมกล้องพี่แนมหาป่าพี่
ชุดอีหยังนี่ชุดชุดเกาหลีบ่หรือชุด
เกาหลี
โอ้ชุดเกาหลีพุ่นน่ะ
พอแล้ว
โอเคเอา